ทุเรียนก็ต้องกินทุเรียนนะครับ นี่ครับทุเรียนลูกใหญ่ๆเลยครับ ทุเรียนหมอนทอง ลูกนี้7 โลเลยนะครับลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย7 โล ดูจะได้เยอะไหมคุ้มค่าไหม7 กิโล
เอากระดาษมาให้หน่อยค่ะ
โอ้หอม หอมหอม
กี่ภูเนี่ย
4 5 5 ภู
อ้าว ภูนี่ไง
เอาลงเลย โอ้ กรอบนอกนุ่มในแน่นะทีนี้
นิ่มไปไหมตา
อันนี้ต้องภูใหญ่น่าดูเลยแหละ อันนี้แม่บ้านผ่าทุเรียนให้กิน <laughs> ฝีมือแม่บ้าน พ่อบ้านผ่าไม่เป็น เดี๋ยวเสียของ โอ้ลูกนี้นะภูใหญ่ แวบดูดู แวบแวบโอ้โห
จะใส่อะไรเด้อตา
นะ
จะใส่อะไรเนี่ย
หาอะไรใส่โอ้นั่นถาดขาวๆน่ะ เนี่ยถาดเนี่ยน้ำถาดน่ะ เอาถาดมาใส่นี่แหละ <laughs> โอ้ใหญ่จนไม่มีที่ใส่แล้วครับ <laughs> ดูดิ โอ้โห
คุ้มเกินคุ้ม
7 กิโลนะครับลูกนี้ ต้องตัดอย่างนี้ก่อนนะครับถึงจะ งัดง่าย เรียกทุเรียนต้องเอาภูใหญ่ๆนะครับที่ โหนกโหนกนูนๆนะครับ แง้มดูครับแง้มดู
ตรงไหนยังไม่ถึงโอ้ตรงนี้ อู้ อุ้ย
เบลเลอร์เลย <laughs> ของแท้เลยนะครับเนี่ย นี่แน่ โอ้โห
ไหนอะ
สองเอาใหญ่เนี่ย
อันนี้ไว้ก่อน
อันเล็กๆไว้ก่อน เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอา
อันนี้มันสองภูป่ะ
สองภู มีดคมจัง
มันเล็กถุงมือนี่
กลิ่นหอม
ถุงมือไว้แค่ปอกทุเรียนนั่น ปีหน้าต้องซื้อใหม่นะถุงมือเนี่ย
เยี่ยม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  เยี่ยมโอ้โห นี่ก็
วู้ ใหญ่มาก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ